เคยไหม ที่คุณรู้สึกผูกพันกับใครบางคน แบบไม่มีเหตุผล รักหมดใจ ทั้งที่เพิ่งเจอกัน อดทนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่เขาทำร้ายคุณ จากกันทั้งที่ยังรัก หรือรักทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางสมหวัง แล้วคุณก็เริ่มถามตัวเองว่าทำไมต้องเจอกับคนแบบนี้ ความรักของเรามีไว้เพื่ออะไร นี่คือคนที่เราสร้างบุญมาด้วย หรือคือกรรมเก่าที่ต้องชดใช้ คำถามนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความรัก แต่มันพาเราไปไกลถึงเรื่องภพ ชาติ บุญ กรรม และบทเรียนของชีวิต ความรักที่คุณกำลังเผชิญอยู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นความสุขสมหวัง หรือความเจ็บปวดผิดหวังนั้น อาจเป็นผลมาจากบุญหรือกรรม ที่เคยสร้างร่วมกันในอดีตชาติ ในทางพุทธศาสนา ความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่มีปัจจัยมาจากสองประการหลักคือ การได้อยู่ร่วมกันในกาลก่อน หรือบุพเพสันนิวาสและการเกื้อกูลต่อกันในปัจจุบัน บุพเพสันนิวาสหมายถึง การเคยได้อยู่ร่วมกันในอดีตชาติ ซึ่งอาจไม่ใช่แค่ในฐานะสามีภรรยาเท่านั้น แต่อาจเป็นพี่น้อง พ่อ ลูก ครู ศิษย์ หรือนายบ่าวก็ได้ ผู้ที่มีบุพเพสันนิวาสร่วมกัน มักจะสร้างบุญร่วมกัน มีความเห็นสอดคล้องกัน และอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข ลักษณะของความสัมพันธ์ตามหลักกรรม ผมขอจำแนกความสัมพันธ์ออกเป็นหลายประเภทตามผลของกรรม 1. คู่บุญ หมายถึงคนที่เคยได้สร้างบุญร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ไม่จำเป็นต้องมาเป็นคู่รักกันเสมอไป แต่อาจเป็นเพื่อน ญาติ หรือคนรู้จักที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จะไม่ทำร้ายกันอย่างรุนแรง ไม่สร้างปัญหา หรือทำให้รู้สึกเสียใจมากนัก จะมาในรูปแบบที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือมีความรู้สึกดีๆ ให้กัน เมื่อบุญที่สะสมมาหมดลง ก็อาจต้องแยกจากกันไป หากคู่รักสร้างกรรมดีร่วมกัน ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความสุข ความเจริญก้าวหน้า และสนับสนุนช่วยเหลือกัน 2. คู่กรรม หมายถึงคนที่เคยสร้างกรรมชั่ว หรือทำสิ่งไม่ดีร่วมกันมาในอดีตชาติ มักอยู่ด้วยกันแบบกินข้าวคลุกน้ำตา หรืออยู่ด้วยกันแล้วไม่ค่อยเจริญรุ่งเรือง ฝ่ายหนึ่งอาจทำให้อีกฝ่ายต้องสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ข้าวของ หรือทำร้ายจิตใจ เกิดขึ้นเพื่อหักล้างและทำลายกันและกันเพื่อชดใช้กรรมในอดีตชาติ บางคนเปรียบเทียบว่า คู่กรรมทำให้ฝ่ายหนึ่งหลงจนไม่สามารถถอนตัวได้ แม้จะถูกทำร้ายมากแค่ไหนก็ตาม เมื่อกรรมที่เคยทำไว้หมดลง ก็จะหมดเวรหมดกรรมต่อกัน และจะเริ่มมองเห็นความเป็นจริงได้มากขึ้น 3. คู่แท้ เป็นคู่ที่เกิดมาเพื่อกันและกัน รักกันดี อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข ความเจริญก้าวหน้า สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เสมอ สามารถอยู่กันได้อย่างยืดยาว ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆ ตามข้อมูลที่ได้ศึกษายังระบุถึง เนื้อคู่ลำดับหนึ่ง ซึ่งเป็นคนเดียวที่เมื่ออยู่ร่วมกันแล้วมีความสุขที่สุด ไม่อาจตัดใจรักให้ขาดจากกันได้ และได้อยู่ร่วมกันมามากที่สุดเป็นแสนเป็นล้านชาติ คู่แท้คู่บุญที่แท้จริง จะมีความรู้สึกที่สามารถสัมผัสได้เมื่อเจอ และต่อให้อยู่ไกลกันแค่ไหน ก็จะต้องกลับมาเจอกัน ดังเช่นเรื่องเล่าเรื่องนี้ มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าแพร เธอพบรักกับชายคนหนึ่งชื่อว่าพีท ทั้งคู่เหมือนรักแรกพบ อยู่ด้วยกันไม่นาน ก็รู้สึกเหมือนรู้จักกันมาหลายชาติ ช่วงแรกของความรักเหมือนอยู่ในฝัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์เริ่มเปลี่ยน พีทเริ่มเฉยชา มองหาอิสระ แพรเริ่มทุกข์ใจ ติด ยึด กลัวเสียเขาไป แม้จะมีเรื่องเจ็บช้ำ แต่แพรก็ทนอยู่เพราะผูกพัน แบบอธิบายไม่ถูก หลายคนรอบตัวบอกให้เลิก แต่เธอรู้สึกเหมือนเลิกไม่ได้ คล้ายมีบางสิ่งบางอย่างต้องชดใช้ หรือต้องดูแลเขาให้จบ แพรถามพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านเพียงกล่าวว่า บางความรักเป็นเพราะเคยสร้างบุญมาร่วมกัน บางความรักก็มาเพื่อล้างกรรมกันให้หมด
สาเหตุของวิบากกรรมความรักและวิธีแก้ไข ในที่นี้ผมจะกล่าวถึง 6 กรรมหนักเรื่องความรัก ที่อาจเป็นสาเหตุของความทุกข์ในความสัมพันธ์ พร้อมวิธีแก้ไขพลิกชะตา 1. เจ็บปวดทรมานใจเพราะการรักข้างเดียว สาเหตุ เคยแอบคิดแค้นพยาบาทหรือดูถูกผู้ที่แอบรักเราในอดีตชาติทำให้เขาเจ็บปวดทางใจโดยไม่รู้ตัว วิธีลดกรรม ทำใจเป็นกรรมเก่า อธิษฐานจิตขออโหสิกรรมกับเขา และหมั่นทำบุญอุทิศให้ 2. สูญเสียคนที่เรารัก จากกันตลอดไปเพราะเสียชีวิต สาเหตุ เคยกระทำกรรมหนักโดยการตัดชีวิตผู้อื่น คือฆ่าคนหรือสัตว์ที่รักกัน หรือเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด วิธีลดกรรม ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ โค กระบือ ปลาหน้าเขียง งดกินเนื้อสัตว์ อธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ คนรักที่จากไป และเจ้ากรรมนายเวรหลังการทำบุญต่างๆ เช่น ใส่บาตร ถวายสังฆทาน บริจาคโลงศพ ทำบุญกับเด็กกำพร้าหรือผู้พิการ 3. ได้คู่ครองที่เลวร้าย สาเหตุ เคยทุบตีทำร้ายกัน หรือทำเรื่องเลวร้ายมาด้วยกันในอดีตชาติ อาจเคยข่มขืนหรือมีเรื่องบาดหมางจนเขาผูกใจพยาบาท วิธีลดกรรม ชวนกันทำบุญ พยายามทำดีกับเขาให้มาก แผ่เมตตาให้เขา และตั้งจิตอธิษฐานให้เขามีความสุขและกลับตัวกลับใจ หากเป็นคู่แค้น ควรหาทางหนีห่างออกมา เพราะคู่แค้นจะจองเวร และพยายามอดทน ไม่จองเวรกลับ หรือยุติบาปกรรมด้วยการบวชพระ บวชชี 4. ได้คู่ครองเป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเป็นเมียน้อย เมียเก็บ สาเหตุ เคยทำผิดศีลข้อ 3 คือเสพกามกับผู้มีเจ้าของ ทำให้ครอบครัวผู้อื่นร้าวฉาน หรือทำผิดกับคนรักของตนเอง หรือเคยข่มขืนหรือขืนใจเขา หรือเคยอธิษฐานจิตร่วมกันมา แต่คู่ที่เราอธิษฐานร่วมไว้ มีกรรมกับผู้อื่นมากกว่า วิธีลดกรรม ออกห่างจากสภาพที่เป็นอยู่ หมั่นสร้างบุญโดยการถวายของเป็นคู่ เช่น รองเท้า ธงคู่ เทียนคู่ ร่วมเป็นเจ้าภาพช่วยงานแต่ง อุทิศบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร และขออโหสิกรรมทุกครั้ง วิธีแก้กรรมที่ดีที่สุดคือ การถือเพศพรหมจรรย์ คือถือศีลแปด บวชชีพราหมณ์ หรือบวชพระ 5. กรรมต้องพลัดพรากจากคนรัก คนรักยังมีชีวิตอยู่ สาเหตุ เคยพรากลูกพรากเมียผู้อื่น หรือยุยงให้หมู่คณะหรือบ้านเมืองที่รักกันต้องพลัดพรากแตกแยก วิธีลดกรรม อดทนรับกรรม ทำบุญตลอดเวลาโดยเน้นการทำบุญที่ส่งเสริมความปรองดอง เช่น อาหารกลางวันเด็ก โครงการช่วยเหลือเด็กบ้านแตก เงินบริจาคไม่ควรมาจากการโกงกิน อธิษฐานจิตขอเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ และหมั่นอุทิศส่วนบุญกุศลให้คนรัก และอุทิศตัวทำบุญเพื่อสาธารณประโยชน์ 6. กรรมต้องเจ็บตัวหรือเจ็บใจเพราะความรักเป็นประจำ สาเหตุ เคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้คนมากมาย หรือเคยทรมานทาสทำร้ายร่างกายผู้อื่นในอดีตชาติ วิธีลดกรรม อดทนรับกรรม อธิษฐานจิตว่ายินดีรับผิดชอบกรรมที่ก่อขึ้น และขอขมา ขออโหสิกรรม ขอให้บุญที่ทำแผ่ไปสู่เจ้ากรรมนายเวรและคู่กรณีหรือคนรัก ช่วยเหลือการแพทย์ต่างๆ เช่น ทรัพย์สิน แรงกาย บริจาคเลือด และอธิษฐานแผ่เมตตาให้ทุกคนที่เคยมีเวรกรรมต่อกัน การสร้างกรรมดีและการปรับปรุงตนเอง บุญที่เราสร้างจะคัดกรองคนดีๆ ให้เข้ามาในชีวิตของเรา หากนิสัยเราดีขึ้นเมื่อพบคนที่ดี ก็หมายถึงมีความพร้อมที่จะรักษาความรักไว้ แต่หากนิสัยไม่ดีขึ้น นิสัยเสียของเราก็อาจทำให้คนดีๆ จากไป ถ้าเราเป็นคนดี วันและเวลาจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาหาตัวเราเอง แต่ถ้าเรายังเป็นคนไม่ดี ก็จะพบเจอแต่คนไม่ดีเข้ามาในชีวิต การต่อบุญคือการพากันไปสร้างบุญหรือทำสิ่งดีๆ ร่วมกันบ่อยๆ ซึ่งสามารถช่วยให้คู่บุญกลายเป็นคู่แท้ได้ หรือแม้แต่คู่กรรมก็อาจเปลี่ยนเป็นคู่บุญหรือคู่แท้ได้ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมจบยอมละกรรม ให้อภัยและอโหสิกรรมต่อกัน โดยสรุปแล้วความรักที่คุณกำลังประสบอยู่นี้ อาจเป็นผลจากบุญที่เคยสร้างร่วมกันมาทำให้เกิดความสุขและเกื้อกูลกัน หรือเป็นผลจากกรรมที่ต้องชดใช้ทำให้เกิดความทุกข์และเจ็บปวด การพิจารณาถึงลักษณะของความสัมพันธ์และความรู้สึกที่เกิดขึ้น จะช่วยให้คุณเข้าใจว่า ความรักครั้งนี้อยู่ในรูปแบบใด และการปรับปรุงตนเองและสร้างกรรมดีร่วมกัน สามารถช่วยพลิกชะตาความรักให้ดีขึ้นได้ สิ่งสำคัญคือการมีสติ พิจารณาความจริง และใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์และมั่นคงในการทำความดี